แฟนช่องเจ็ดช็อกลือนางเอกไม่ต่อสัญญาอีกรายทิ้งแม่เบี้ยเป็นผลงานส่งท้าย แฟนวิกหมอชิตลือหึงนักแสดงระดับนางเอกโผบินจากช่องเจ็ดอีกรายนั่นก็คือนางเอกสาวดาวรุ่งใจบัว ฮิดดิ้งซึ่งหมดสัญญากับวิกหมอชิตและขอเลือกผันตัวเป็นนักแสดงอิสระล่าสุดโดยตอนนี้ใจบัวกำลังศึกษาอยู่ต่อที่ต่างประเทศทั้งนี้ใจบัว ฮิดดิ้งปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีมีผลงานกับช่องเจ็ดมาแล้วหลายเรื่องที่เช่นสกาวเดือน กองพัน รักลั่นฟ้าสะใภ้นางรำกาว่าวสะใภ้อิมพอร์ตคู่แค้นแสนรักผลงานเรื่องสุดท้ายถ้าข่าวลือไม่ต่อสัญญาจริงคือละครเรื่องแม่เบี้ยโดยเอ ศุภชัย ศรีวิจิตร